สวัสดีครับ วันนี้เรามาแชร์โมเดลกันนะครับ ก็เป็นโมเดล Armchair สวยๆนะครับ ซึ่งโมเดลตัวนี้ผมจะเอาไปใส่ในแบบแบบบ้านเดินได้ ArchVR สามหกศูนย์ ซึ่งจะทำโปรเจกต์ให้ลูกค้านะครับ เร็วๆนี้จะมีต้นเดือนเป็นแบบบ้าน ArchVR ที่เดินได้นะครับ แบบบ้านเดินได้แปลงเป็น NFT ได้นะครับ โอเค อันนี้คือเนื้อโมเดลที่เราจะมาดูกันวันนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็มี สี่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า poly แล้วก็ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด Vertex นะครับ ก็เหมือนเคยเรามาเช็คข่าวสารบ้านเมืองกันนิดหน่อยก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง Transform ธุรกิจชูนวัตกรรม เกษตรยั่งยืน อันนี้นะครับ ตัดใจทิ้งอะไรไม่ได้ นวรัตน์ยุตนันท์พลังบวกต้องไม่คิดเยอะ เอาละครับ อีลอน มัสก์โดนต่อต้านโดย ซี อี โอ Twitter แล้วผลสลากกินแบ่งรัฐบาล สิงคโปร์สุดรักชาติผ่านอสังหานะครับ สุขรักชาติรักประชาชนผ่านระบบอสังหา อ่า สทห่วงโควิด มิลลี่สุดปัง ซีโนฟาร์มไฟเขียวทดลองวัคซีนรับมือโอไมครอน โอเค ก็เรามาดูเนื้อโมเดลกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากเข้าร่วม ArchVR สามหกศูนย์ นะครับ เป็นมาร่วมทีมงานในในในส่วนของทีมงานแบบนะครับผมจะลองเริ่มแชร์วิธีการทำโมเดลง่ายๆ ไปเรื่อยๆในทุกๆวันจากการที่แชร์โมเดลนะครับ ผมจะเน้นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น freeform เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากจะโหลดโมเดลจากที่ไหนมา เพราะว่างาน ArchVR สามหกศูนย์ เนี่ยจะเป็นแบบบ้านที่ทุกคนสามารถเดินดูได้นะครับ และโมเดลต้องเป็น original ของเราจริงๆ เพราะนั้นเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น จะสอนว่าเออโอเค สมมุติว่านะครับเราต้องการแชร์โมเดลตัวเราต้องการปรับโมเดลตรงนี้ให้เป็นให้เป็น freeform นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเราก็แยกโมเดลออกมานะครับ อันนี้ อันนี้เราก็ split ออกมาทีนึงนะครับ แล้วเราก็แยกเนื้อโมเดลออกมาในลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถปั้นโมเดลเป็น freeform ใด ๆ ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะดึง vertex ตรงนี้ออกนะครับสมมุติประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องการสร้างเป็น something อันนี้เป็นเทคนิคการสร้าง freeform นะครับ เรียนรู้ แล้วเราก็ใส่ mesh smooth เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างโมเดล freeform ในลักษณะหนึ่งนะครับ แปลงเป็น polygon เป็นโมเดล freeform ใดๆก็ได้นะครับ เป็น armchair เป็น คือเรากำลังจะทำแบบบ้านที่เป็นแบบ original ที่ สามารถเดินดูได้นะครับ แล้วก็สร้างเป็น Freeform Modeling นะครับ ฉะนั้นเนี่ยโมเดลดาวน์โหลดบางทีขอพิจารณาทีหลังนะครับ โมเดลที่ดาวน์โหลดมาขอพิจารณาทีหลัง ลองดูตามแบบบ้านที่ผมเขียนยกตัวอย่างเช่น ตามโมเดลต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ ลองเอาไปสร้างอย่างเงี้ยเราก็ได้เป็น armchair ที่นั่งง่ายๆแล้วนะครับ เป็นเบาะนั่งเป็นอะไรก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลด เพราะว่าการดาวน์โหลดตรงนั้นมาก็คือเขาก็จะมีต้นทางของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปั้นโมเดลที่ผมปั้น และต้องการร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขียนโมเดลได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง โอเค ก็ลองศึกษาแล้วก็ส่งพอร์ตมาได้นะครับที่ Facebook ของผมนะครับ โอเค เราก็มาดูเนื้อโมเดลตัวนี้ต่อ นะครับ ก็มีแล้วก็เหมือนเดิมเราก็มาตั้ง พอร์ต เราก็มาตั้งตัว polygon นะครับ คือ เราจะออกจากรูปแบบที่ Copy Download Place Model เข้ามา แล้วเราจะสร้างงานขึ้นมาเอง เพราะแบบบ้านที่ ที่ผมทำจะเป็นแบบบ้านที่เดินได้ดูได้ ดูได้ทุกมุมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาโมเดลดาวน์โหลดมาหรือโมเดลที่บางส่วนเนี่ย ทำหลบกล้องเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เดินไปดูนะครับ เพราะลูกค้าจะต้องจะต้องเดินดูแบบบ้านได้ จริงๆนะครับ ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆที่เขียนงาน แล้วก็งานลงทรงเลขาคณิตนี่ขออนุญาตผ่านก่อนนะครับ ขอให้ ขอให้เป็นโมเดลที่เป็น freeform เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถเขียนและดูได้นะครับ เพราะลูกค้าอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่ทำแบบบ้านทำแบบเฟอร์นิเจอร์ขายเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ แต่โดยหลักแล้วผมจะเน้นไปที่อสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่พัฒนาแบบบ้านโดยที่ บนพื้นที่เปล่า <coughs> โอเค วันนี้เราใช้โมเดลเป็นอะไรดี เดี๋ยวดูเนื้อเดิมเป็น โคโรนาอ่ะโคโรนาอีกวันก็ได้นะครับ เพราะนั้นผมจะเซต material ทั้งหมดในปุ่มนี้นะครับ เป็นโคโรนาทั้งหมด โอเค เป็น อ่า เราใช้เป็นคอนกรีต ก็คือจาก library เนี่ยเราสามารถ swap มาใช้กันได้นะครับ สมมติว่าเราเป็น V-Ray แล้วเรามีแบบคอนกรีต V-Ray อยู่ ผมเอาคอนกรีต V-Ray แปะเข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็ใส่ modify ยู วี ดับเบิลยู map เข้าไปให้เรียบร้อย เพื่อดึง pattern ได้ pattern แล้วเนี่ย ก็ค่อย convert นะครับ ด้วยปุ่มลูกไฟ เพราะว่าวันนี้ใช้ Corona เขาก็จะ convert จาก V-Ray material เป็น Corona material นะครับที่หายไปนี่ material ไม่ได้หลุดนะครับ เพราะว่า เวลา convert มาเนี่ยเขาจะลบ เขาจะเปลี่ยน display ออกไป จริงๆแล้วแล้ว material ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวเปิดเป็นสองเฟรมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็น ที่สนใจร่วมงาน ArchVR สามหกศูนย์ นะครับ สามหกศูนย์ นะครับ ได้ดูเนื้อโมเดลที่ที่ที่เราต้องการกันนะครับ จะบอกว่าเราต้องทำโมเดลให้เป็น Freeform แล้วก็สามารถ ให้คนเข้าไปเดินดูได้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบที่หลบมุมหรือทำแค่บางส่วนนะครับ โดยทีม programming ที่โปรแกรมให้เป็น NFT VR เขาจะสร้างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมกำลังต้องการ คนที่ปั้นโมเดลทำเนื้อโมเดลนี้ขึ้นมาได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง render นะครับ เพราะงาน render ไม่ใช่ประเด็น เราไม่ต้อง render นะครับ เราต้องการเนื้อโมเดลที่สะอาดและสวยจริงๆ อันนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ โอเค ผมลดขนาดนิดนึง เอาละแค่นี้เอง แล้วก็กด Interactive ได้ ครับ โอเค วันนี้ผมจะ render ใน frame render กันละกันนะครับ เปลี่ยนนี้เป็น frame render แล้วก็ขออนุญาตขยายให้ตัวตัว เอาไม่ขยายดีกว่า เราปรับมุมดีกว่าเนาะ เข้าไปนิดนึงนะครับ และในนี้นะครับ ผมก็จะล็อกเฟรมนี้ไว้ นะครับ อันนี้ก็จะเปิดเป็น Interactive เราไม่ Light and Shadow เราก็ Extend แล้วเป็น Corona Interactive ในมุมนี้นะครับ ขออนุญาต เพราะเราล็อกมุมนี้ไว้เปิดเป็นมุม Perspective เต็มๆก็ซูมเข้าไปใกล้ๆชัดๆจะได้เห็นเนื้อของตัวโมเดลชัดๆนะครับ อ่า แล้วนี้เราก็กด จริงๆก็ยังเข้าได้อีกเนาะ ครับก็เพื่อนๆที่สนใจร่วมงานกันก็ส่งพอร์ตมาได้ ผ่านในช่องทาง Facebook หรือ ไลน์ ผมก็ได้นะครับ จะมีรายละเอียดที่ติดต่อด้านล่าง หรือเข้าไปที่หน้าเว็บเพจ แล้วก็แอด ไลน์ หรือว่าพิมพ์ ไลน์ แอดเข้าไปแอดผมเข้าไปใน ไลน์ โดยตรง แล้วก็ส่งพอร์ตมานะครับ เพื่อดูเนื้องานเนื้อโมเดลกันนะครับ หวังว่าได้คงมีได้โอกาสร่วมงานกันนะครับสำหรับ ArchVR สามหกศูนย์ นะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์ขึ้นอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็หวังว่าคงมีคนเข้ามาร่วมงานกันนะครับ อยากได้ยอดฝีมือที่เขียนโมเดลได้ จริงๆ ปั้นโมเดลได้เองในลักษณะตัวอย่างนี้จริงๆนะครับ เราจะ ไม่โหลดโมเดลนะครับ เราจะเขียนมันขึ้นมาเอง ดังนั้นก็อาจจะต้อง มีความละเอียดในการดูเนื้อโมเดลนิดนึงนะครับ เพราะเรื่อง render เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ใช่เรื่อง สำหรับใช้โปรแกรม traditional โปรแกรมต่างๆเนี่ยก็อาจจะใช้เวลา ห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง บางทีก็อาจจะลากไป สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ ArchVR ไม่ต้องนะครับ เดินดูแล้วก็กดได้เลย ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ดาวน์โหลดสำหรับโมเดลนี้ก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เหมือนเป็นปกติ ตามปกติทุกวันนะครับ ดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ